สวัสดีครับ พบพ้อคือเก่าครับบ่าวกุงสวนไผ่ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิ มาแนะนำสำหรับ มือใหม่นะครับ เอ่อผู้ที่เริ่มเฮ็ดใหม่ๆ อ่าก็ กับผู้ที่เฮ็ดเก่าๆบางคนบางท่านก็อาจสิรู้และบางท่านก็อาจสิบ่ทันรู้ ผมก็เลยสิมา แนะนำให้เช็ค อ่า เบิ่งคลิปเจ้าของเนาะครับเนาะ ว่าสิมีคลิปใดอันใด สิติดอ่า กฎข้อชุมชนของ เฟซบุ๊ก บ่ เนาะครับเนาะ ก็ ผมก็สิมา พาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งกันเลยครับ ครับผม เราก็เข้ามาหน้าโทรศัพท์เราปกติแล้วครับเนาะ เข้ามาก็ มาเข้าตรงไอ้ เฟซบุ๊ก นี่ครับก็จะขึ้นหน้าปกติของเราจั่งซี้แหละครับพี่น้อง เห็นมาปุ๊บ เอามาแตะ ทั้งอ่ามุม ขวามือนะครับเนาะคันหันหน้าใส่โทรศัพท์อยู่มุมขวามือ จะเป็นรูป โปรไฟล์เรานะครับขีดมีขีดสามขีดนะครับแตะเข้าไปเลยครับ ปึ๊บแตะเข้ามาแล้วก็จะมาเจอหน้านี่ เราก็เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนเข้าไป ตรง อ่าความช่วยเหลือและสนับสนุนเนาะครับเนาะนี่ แถบที่สองครับ ติ๊กกลับไปเลยครับความช่วยเหลือ และการสนับสนุนครับ ติ๊กเข้าไปแล้วปุ๊บ มันจะมาเห็น รายงานปัญหา ศูนย์ศูนย์ช่วยเหลือ ของข้อความสนับสนุนรายงานปัญหาข้อกำหนดนโยบายการตั้งค่า เราก็แตะเข้าไปตรง กล่องขอความสนับสนุนเลยครับ แถวที่สอง นะครับเนาะ แถวที่สอง นี่นะครับ ใต้ศูนย์ช่วยเหลือมากล่องข้อความสนับสนุนแตะเข้าไปเลยครับ ปึ๊บบัดนี้เพิ่นก็สิมาบอก ก็สิว่ามีรายงาน เกี่ยวกับผู้อื่น การแจ้งเตือนของคุณ นี่นะครับเราเข้าไปเบิ่งตรงนี้นะครับ การรายงานเกี่ยวกับผู้อื่นนี่คือว่าโพสต์ของผู้อื่นที่ อ่า เราไป คอมเมนต์หรือเราไปแชร์เพิ่นมาหรือเราไป อันนี้เพิ่นมานะครับ ว่ามันสิผิดกฎของชุมชนบ่ผิดกฎของ เฟซบุ๊ก บ่ ก่อนเราสิไปสร้างรายได้เนาะครับ บางท่านมันติดตรงนี้มันก็สิ มันวิวเราถึงอิหยังเราถึง บางท่านก็ ก็ว่าของข้อย ผ่านเบิดซุอย่างแล้วมันคือบ่ทันได้ ค่าการตั้งค่า ตัวนั้นตัวนี้นะครับคือบ่ทันได้ค่าการตั้งค่าดาวคือบ่ทันได้ตั้งค่าการโฆษณาจังซี้นะครับมันอาจสิติด อ่าในการแจ้งเตือนของระบบตัวนี้เนาะครับเนาะเราก็เข้าไปเบิ่งครับ คันคือ คันเราอยาก เบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้ครับรายงานเกี่ยวกับผู้อื่นเราก็แตะเข้าไปเลยครับ คันบ่มีเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิบอกจั่งซี้ว่าบ่มีรายงาน ตัวนี้นะครับก็จะปรากฏ แต่ว่าคันมีมันก็จะขึ้นอยู่นี่ แจ้งเตือนเป็นแถบเป็นแถบเป็นแถบมา เอ่อตามรายการที่มันที่มันติดลิขสิทธิ์ที่มัน เอ่อผิดต่อกฎ ชุมชนเนาะครับเนาะเราก็ทำการลบเรื่อยๆครับก็ทำตาม ตามขั้นตอนต่อต่อไปเรื่อยๆบัดนี้เราก็มาเบิ่งการแจ้งเตือนของคุณ ของผมนี่สิติดอยู่อันหนึ่งเดี๋ยวผมก็เลยบ่ทันอันนี้บ่ทันลบผมก็เลยว่าสิมาเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งไปพร้อมกัน เราก็แตะเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ คันมีมันสิขึ้นแนวนี้ครับนี่ วิดีโอของคุณมีการอัป อ่าอัปเดตลิขสิทธิ์ สิว่าจั่งซี้เนาะครับเนาะเพิ่นสิแจ้งเตือนมาจั่งซี้ คันของผู้ใดพ้อแนวนี้ ทั้งสองทั้งสองรายการเนาะครับของของผู้อื่นนำของเจ้าของนำให้ทำการลบเลยครับวิธีการลบก็เฮ็ดแนวนี้แหละครับแตะเข้าไปเลยครับ แตะเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นวิดีโอขึ้นมาเลย ที่เพิ่นแจ้งมานะ เราก็แตะเข้าไปดูรายละเอียด ครับ ขึ้นมาหน้านี้ ก็แตะ ดำเนินการต่อไปเลยครับ ก็ดำเนินการต่อไปเลยครับ กันนี้แหละครับ เพิ่นสิบอกวิธีตรวจสอบให้แน่ใจว่า เนื้อหาของคุณไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ เราก็ดำเนินการต่อไปเลย เพราะว่าเพิ่นแจ้งเตือนมาแล้วนี่คือละเมิดเบิดครับขัดต่อกฎชุมชนแม่นสิบ่ละเมิดลิขสิทธิ์แต่ว่ามันสิขัดต่ออ่ากฎชุมชนกฎนโยบายของเพิ่นนะครับเราก็ลบเลยครับ ที่มีสามแถบให้เลือกยอมรับการเปลี่ยนแปลง เอ่อส่งข้อความโต้แย้ง ลบวิดีโอ เราก็ติ๊กบังลบวิดีโอเลยครับ ติ๊กแล้วดำเนินการต่อเลยครับ ปึ๊บ มันก็สิถามว่าต้องการลบวิดีโอใช่ไหมเขาว่า ต้องการครับเราลบเลย ปึ๊บ มันก็สิบอกว่าวิดีโอของคุณถูกลบแล้วแก้ไขปัญหาแล้วคุณไม่จำเป็นต้องดำเนินการเพิ่มเติม ก็คือกดกดกดกลับเลยเลยครับ กดกลับจังซี่เลยเลยกดกลับออกเลย ก็ตอนนี้ก็คือต้องรออีกสามสิบมื้อเนาะครับเนาะ ระบบเพิ่นจั่งสิลบให้บัดนี้การอ่าสิเข้าไปตั้งค่า การรับดาวการตั้งค่า อ่ารับเงินค่าโฆษณานี่เพิ่นก็จั่งสิพิจารณาและเริ่มดำเนินการ ให้ต่อไปครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ มี มาแนะนำให้พี่น้องส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ